คุณรู้จัก Shopee Pay ไหมครับผมเชื่อว่าคำว่า Shopee เนี่ยคุณรู้จักแน่ แต่พอมาเป็น Shopee Pay เนี่ยคุณอาจจะสงสัย วันนี้ผมจะมาบอกคำตอบทั้งหมดครับว่า Shopee Pay เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย Shopee Pay สามารถเอาไปจ่ายเงินชำระค่าสินค้าใน Shopee ได้อย่างไร ติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ครับก็จะเกี่ยวกับการซื้อของบนโลกออนไลน์นะครับ ที่จริงผมยังมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการขายของบนโลกออนไลน์ เห็นไหมครับ คุณซื้อแล้วเสียเงินแล้ว คุณได้เงินด้วย ดีไหมฮะ ดีมากครับ เพราะฉะนั้นเหมือนผมฮะ ผมก็ซื้อของ Shopee นะผมก็ซื้อของ Lazada นะฮะ แต่ว่าผมก็ขายของทั้ง Shopee และก็ต้องขายของทั้ง Lazada ด้วย ถ้าคุณอยากจะขายเก่งๆนะครับ เอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านฮะ หนังสือเล่มนี้แจกฟรีนะครับ ชื่อว่าเงินมาง่ายๆ เริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายๆ ด้วยวิธีการขายของออนไลน์สูตรลับ WAR-KETI นะครับ ซึ่ง WAR-KETI เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของผมเอง ปกติ 350 บาทนะครับ แต่แจกฟรี เพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่ง และก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมเนี่ย117 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจสามารถแอดไลน์ @วรัทภพหรือกดลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเข้าเว็บไซต์ไปลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันครับโอเคครับ เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ Shopee Pay คืออะไรนะฮะแล้วก็รวมทั้งเติมเงินอย่างไรด้วยนะครับ เพราะว่า Shopee Pay เนี่ยมันเหมือนกระเป๋าเงินออนไลน์นะฮะที่จะช่วยทำให้คุณใช้จ่ายได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับไม่พูดมากแล้วครับ ไปชมกันได้เลยครับ โดยผมมอบหน้าที่นี้ให้แก่เจ้าหน้าที่สุดสวยของผมครับ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะที่เราสอนกันไปเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการสั่งซื้อแบบชำระเงินกับ Shopee Pay นะคะแต่ก่อนที่เราจะพาไปดูวิธีการสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Shopee Pay ก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะแล้วก็เขาดียังไงทำไมหลายคนถึงเลือกที่จะชำระเงินในช่องทางนี้นะคะรวมถึงจะพาไปดูวิธีการยืนยันตัวตนนะคะวิธีการเติมเงินเข้า Shopee Pay โอ้โหวันนี้หัวข้อแน่นมากๆห้ามพลาดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ Shopee Pay คืออะไร Shopee Pay นะคะก็คือกระเป๋าเงินออนไลน์ของ Shopee ค่ะคือเราสามารถที่จะเติมเงินเข้าไปใน Shopee Pay นะคะสำหรับเอาไว้จับจ่ายใช้สอยในการซื้อของหรือว่าซื้อสินค้าของ Shopee ได้ค่ะและที่สำคัญเนี่ยเขารองรับได้ทั้งบัญชีธนาคารบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตด้วยค่ะคือคุณจะเติมเงินเข้าไปใน Shopee Pay โดยตรงหรือว่าคุณจะตัดผ่านบัตรที่ผูกกับ Shopee Pay ก็ได้นะคะรวมถึงหลังจากที่ประสบการณ์ตรงส่วนตัวนะคะที่ใช้ Shopee Pay อยู่เนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าในแต่ละเดือนข้อดีข้อเด่นของเขาเนี่ยน่าจะเป็นสิทธิพิเศษต่างๆที่เขามอบให้รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆเช่นมีโค้ดส่งฟรีนะคะโค้ดลดค่าสินค้าหรือว่าจะเป็น coin ที่เอาไว้ลดค่าสินค้าแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะใช้ Shopee Pay กันนะคะรวมถึงเนี่ยเขาบอกว่าช่องทาง Shopee Pay เนี่ยเป็นช่องทางที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้มาตรฐานระดับสากลเลยนะคะหลายๆท่านนะคะที่ฟังอยู่นี่ก็อาจจะเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะถ้าอยากจะใช้งานการจ่ายเงินแบบ Shopee Pay เนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะอันดับแรกนะคะคุณจะต้องลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันของ Shopee Pay ก่อนนะคะโดยคุณจะต้องไปโหลดมาค่ะเมื่อโหลดมาแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะก็ให้คุณนะคะลงทะเบียนโดยการใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราค่ะเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้กดที่คำว่าลงทะเบียนหรือว่าเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นนะคะทาง Shopee Pay เนี่ยเขาก็จะส่งรหัสยืนยันนะคะไปที่ข้อความนะคะในเบอร์มือถือที่เรากรอกเมื่อกี้ค่ะให้เราไปดูที่ข้อความนะคะว่ามี ข้อความอะไรมาไหมเกี่ยวกับหมายเลขการยืนยันนะคะให้คุณนำหมายเลขในข้อความนั้นนะคะมากรอกค่ะก็คือหมายเลข OTP นะคะ พอกรอกเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นการยืนยันตัวตนค่ะคือเขาต้องขอการยืนยันตัวตนนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมทางการเงินนะคะเราก็กดที่คำว่าตกลงนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ เขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนนะคะด้วยใบหน้านะคะ ก่อนที่เราจะยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะคะหนึ่งเลยนะคะเราต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมีแสงสว่างเพียงพอนะคะสองก็คือกรุณาถอดแว่นตาเครื่องประดับหรือผ้าคลุมศีรษะของคุณก่อนทำการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าค่ะสามก็คือกรุณาเคลื่อนไหวอย่างช้าๆขณะยืนยันตัวตนนะคะอย่าขยุกขยิกนะคะเดี๋ยวกล้องเนี่ยเขาจะจับเราไม่ได้นะคะจากนั้นเราก็กดคำว่าเริ่มการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าค่ะจากนั้นก็ทำการ นี่เลยนะคะขยับใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่เขากำหนดค่ะถ้าผ่านเกณฑ์แล้วนะคะทุกคน เขาก็จะให้เรามาสู่หน้ายืนยันบัตรประชาชนค่ะโดยเขาจะให้เรานะคะอัปโหลดรูปบัตรประชาชนของเราเพื่อยืนยันนะคะให้เราเอาบัตรประชาชนมานะคะแล้วก็กดไปที่คำว่าอัปโหลดรูปนะคะมันก็จะขึ้นเป็นกล้องถ่ายรูปนะคะแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนของเรานะคะแบบนี้เลยนะคะให้อยู่ในกรอบที่เขากำหนดนะคะจากนั้นก็กดถ่ายนะคะทีนี้เขาก็จะมาสู่ขั้นตอนที่2ก็คือข้อมูลส่วนตัวค่ะก็คือให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะคะรหัสหลังบัตรที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะคะ ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเลยค่ะวันเกิดนะคะชื่อจริงนามสกุลนะคะแล้วก็ที่อยู่ของเรานะคะรวมถึงอาชีพแล้วก็ข้อมูลบริษัทต่างๆนะคะถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดที่คำว่าตกลงค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเขาก็จะให้เราตั้งค่ารหัสผ่าน ก็คือเวลาที่เราจะจ่ายเงินนะคะ โดย Shopee Pay ใน Shopee เนี่ยเขาจะถามรหัสเราทุกครั้งเลยค่ะ ว่ารหัส 6 ตัวของเราคืออะไรนะคะ ตรงนี้แหละเราต้องตั้งค่าก่อนนะคะ 6 ตัวเรากำหนดเลยค่ะ เป็นรหัสที่ปลอดภัยและเราก็สามารถจำได้ด้วยนะคะ ถ้าใส่รหัส 6 หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยนะคะ ขณะนี้คุณสามารถใช้ Shopee Pay Wallet ได้แล้ว ขอให้สนุกเกี่ยวกับทุกการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ หลังจากนี้เขาก็จะไปลิงก์กับแอป Shopee ของเรานะคะ แล้วก็สามารถช้อปปิ้งแล้วก็ตัดผ่านบัตรหรือว่าตัดผ่าน Shopee Pay ได้เลยค่ะ หลังจากที่คุณสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเริ่มทำการช้อปปิ้งได้เลยนะคะ แต่ว่าการที่จะชำระผ่าน Shopee Pay เนี่ยคุณจะต้องทำอยู่ 2 อย่างค่ะ เลือกทำนะคะ แบบแรกก็คือเติมเงินเข้าสู่ Shopee Pay ค่ะ กับแบบที่ 2 ก็คือผูกบัญชีหรือผูกบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะคะ เข้ากับ Shopee Pay ค่ะ ซึ่งทั้ง 2 รูปแบบเนี่ยก็มีความสะดวกทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ แต่ว่าคนที่เลือกรูปแบบแรกก็คือเติมเงินเข้า Shopee Pay เนี่ย บางคนอาจต้องการที่จะกำหนดงบ หรือว่ากำหนด budget ในการที่จะช้อปปิ้งนะคะ เช่น บางคนกำหนดว่าเดือนนี้เราช้อปปิ้งแค่ 2,000 บาทนะ โอเค เติมเงินเข้า Shopee Pay 2,000 ก็ทั้งหมดแล้วเราก็อาจจะพักการช็อปไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะเขาไม่สะดวกที่จะผูกกับบัญชี หรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิต ก็อาจจะเลือกเติมเงินได้ เพราะว่าการเติมเงินเนี่ยเขามีหลายช่องทางหลายรูปแบบมากๆค่ะ ส่วนใครที่เลือกที่จะผูกกับบัตรเครดิตบัตรเดบิตบัญชีก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือพอช่องทางจะจ่ายเงินแล้วก็ตัดผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกก่อน ช่องทางแรกก็คือการเติมเงินเข้า Shopee Pay ค่ะ ซึ่ง Shopee เนี่ยเขามีการเติมเงินเข้าแบบ Shopee Pay ได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ โดยจะมีการเติมเงินนะคะได้ 5 ช่องทางหลักๆนะคะ ช่องทางแรกก็คือ Shopee Pay ตัดผ่านบัญชีก็คือผูกบัญชีเข้ากับ Shopee Pay แล้วก็สามารถที่จะเติมเงินโดยการหักจากบัตรในบัญชีที่เราผูกได้นะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือสำหรับใครที่เป็นขายของใน Shopee ด้วยก็สามารถที่จะ เติมโดยผ่านยอดขายสมมติว่าเราขายของได้แล้วก็สามารถเอามาเติมเข้า Shopee Pay เพื่อซื้อของได้เช่นเดียวกันค่ะ ช่องทางที่ 3 ก็คือ iBanking นะคะ ก็สามารถทำได้ใน 3 ธนาคารก็คือ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ แล้วก็ช่องทางที่ 4 ก็เป็น Mobile Banking นะคะ ก็คือผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ธนาคารกรุงเทพค่ะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็จะเป็น ชำระแบบเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ โดยชำระได้ที่ Shopee Counter นะคะ Big C Tesco Lotus Zenpay บุญเติม เติมสบาย Plus กระปุก เติมดี แล้วก็ AJ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการเติมเงินนะคะ ตั้งแต่หัวข้อแรกก็คือเติมบัตรหรือว่าตัดบัญชีนะคะ ทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่เคยผูกบัญชีหรือว่าผูกบัตรกับ Shopee Pay แล้วนะคะ คุณก็สามารถเลือกที่บัญชีนั้นๆได้เลยนะคะ ที่คุณเคยผูกเอาไว้นะคะ พอติ๊กถูกนะคะ เลือกบัญชีแบบนี้แล้วก็กดที่คำว่ายืนยันค่ะ เขาก็จะให้คุณใส่รหัส 6 หลักนะคะจำได้ไหมคะ เราเคยตั้งค่ารหัส 6 หลักไว้ แล้วก็กรอกรหัส 6 หลักนะคะ ที่เรา ตั้งค่าไว้นะคะ เป็นรหัสผ่านในการที่จะเข้าไปสู่บัญชีของเรานะคะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ พอใส่รหัส 6 หลักแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นจำนวนเงินที่คุณต้องการจะเติมแบบนี้ค่ะ โดยที่ถ้าตัดผ่านบัตรตัดผ่านบัญชีแบบนี้นะคะ ขั้นต่ำก็คือ 200 บาทนะคะ ถ้าเราใส่ไม่ถึง 200 บาทเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าขั้นต่ำของเขาเนี่ยจะต้องเป็นเท่าไหร่นะคะ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเติมได้นะคะ ถ้าเราใส่จำนวนแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการ เติมเงินแบบตัดผ่านบัญชีของเราที่เราผูกกับ Shopee Pay ไว้นะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยยังไม่เคยผูกบัญชีเข้าเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ให้คุณกดไปที่คำว่า add new wallet link bank account ตรงนี้เลยนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกบัญชีธนาคารค่ะ เราก็เลือกธนาคารที่เราจะเพิ่มหรือว่าที่จะผูกกับ Shopee Pay ได้เลยนะคะ อย่างสมมติว่านี้เราเลือกกสิกรไทยนะคะ พอเราเลือกแล้วเขาก็จะลิงก์ไปที่หน้าของกสิกรไทยนะคะ ก็ให้เราใส่ข้อมูลต่างๆที่เขาบอกไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าหมายเลขพาสปอร์ตนะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ กรอกให้ครบถ้วนเรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นก็กดที่คำว่า apply นะคะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วในการเพิ่มบัญชีหรือเพิ่มบัตรเข้ามานะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณจะเติมเงินคุณก็ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ที่สอนไปได้เลยนะคะสำหรับขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเราเพิ่มบัญชีไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ย เราจะเติมตอนไหนก็ได้เลยนะคะ กดแค่ลิงก์นะคะ กดแค่เลือกบัญชี แล้วก็ใส่รหัสอะไรต่างๆ ใส่จำนวนเงิน แล้วก็กดยืนยันการชำระแค่นี้เรียบร้อยค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่เลือกเติมเงินผ่าน Seller Balance ก็คือคนที่ขายของใน Shopee อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือง่ายมากๆ ถ้าคุณเลือก Seller Balance นะคะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ใส่จำนวนเงินค่ะ ที่เราต้องการจะเติมนะคะ ก็ตามขั้นต่ำที่บอกเมื่อกี้เลยนะคะ พอเลือกจำนวนเงินเสร็จปุ๊บเขาก็จะ ให้เรายืนยันการชำระเงิน แล้วก็ใส่รหัส แค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเรามีเงินอยู่อีกบัญชีนึงนะคะ อีกกระเป๋าตังค์นึงใน Shopee แล้วเราก็แค่เติมมาใส่อีกกระเป๋าตังค์ อันนี้คือง่ายมากๆค่ะ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่เลือก Seller Balance ค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเติมเงินแบบ iBanking นะคะ ซึ่งจะมี 3 ธนาคารที่รองรับก็คือ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ อันนี้ก็ง่ายไม่แพ้กันเลยนะคะ สมมติว่าคุณเลือกมา 1 ธนาคารนะคะ อย่างเราจะเลือกธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ พอเลือกธนาคารไทยพาณิชย์แบบนี้แล้วนะคะ กดยืนยัน เขาก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้ใส่จำนวนเงินที่ต้องการที่จะเติมค่ะ ถ้าเราเลือกจำนวนเงินเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้เรานะคะ ใส่รหัสนะคะในการที่เราจะจ่ายนะคะ รหัสของเรานะคะ จากนั้นถ้าใครที่เคย ลิงก์ไว้แล้วหรือว่ามีเลขเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เลข iBanking ของแต่ละธนาคารนะคะ เข้าไปกรอกข้อมูลที่เราเคยสมัคร ID Password อะไรต่างๆ เรียบร้อยนะคะ กดยืนยัน แค่นี้เขาก็จะตัดเรียบร้อยเลยค่ะ ก็คือจะเติมเข้า Shopee Pay ในตอนนั้นทันทีนะคะ อันนี้ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมเงินนะคะกับ Mobile Banking นะคะ ซึ่งจะมี 2 ธนาคารที่รองรับก็คือ Play with K Plus ก็คือธนาคารกสิกรไทยนะคะ แล้วก็ธนาคารกรุงเทพค่ะ สมมติว่าคุณจะเลือกธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะคะ จะเป็นกสิกรไทยหรือว่าธนาคารกรุงเทพแบบนี้นะคะ พอเลือกแล้วก็กดที่คำว่ายืนยันค่ะ เขาก็จะพาคุณนะคะไปที่หน้านะคะ เลือกจำนวนเงินนะคะ แบบนี้คุณจะกรอกก็คือขั้นต่ำ200 บาทนะคะ สูงสุดก็คือ 45,000 บาทนะคะ ถ้าใส่จำนวนเงินเรียบร้อยก็กดชำระเงินเดี๋ยวนี้ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะว่าคุณจะ pay with Bangkok Bank นะคะจำนวนเท่านี้นะคะ ถ้าใช่กดยืนยัน พอคุณกดยืนยันนะคะ เขาก็จะพาคุณไปที่หน้าแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพนะคะ คุณก็กดใส่รหัสอะไรเข้าไป แล้วก็กดยืนยันการชำระเงินเรียบร้อยเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับใครที่เลือกการชำระเงินผ่านทาง Mobile Banking นะคะ อันนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูช่องทางสุดท้ายนะคะ ก็คือชำระผ่านเคาน์เตอร์นะคะ ก็มีหลายเคาน์เตอร์มากๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูแต่ละเคาน์เตอร์เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่เติมเงินผ่าน Shopee Pay Counter นะคะ อันดับแรกก็คือให้คุณไปที่ร้าน Shopee Pay Counter ใกล้บ้านคุณนะคะ จากนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าต้องการเติมเงิน Shopee Pay ค่ะ แล้วก็ให้คุณแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนไว้กับ Shopee Pay นะคะ ที่เราสอนลงไปตอนข้างต้นคลิปนะคะ จากนั้นพอแจ้งหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ชำระเงินสดได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ จากนั้นเงินก็จะเข้ากระเป๋า Shopee Pay ของคุณทันทีค่ะ อันนี้นะคะง่ายมากๆผ่านไป1นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูวิธีเติมเงินนะคะเคาน์เตอร์ที่ 2 ก็คือเคาน์เตอร์ Tesco Lotus Big C Family Mart ทุกสาขาแบบนี้นะคะ ก็ให้คุณนะคะไปแจ้งที่เจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์นะคะ บอกว่าต้องการเติมเงิน Shopee Pay ค่ะ แล้วก็แจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 20 50 100 นะคะ 1,000 บาทนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ โดยแต่ละสาขาเนี่ยก็อาจจะมีตัวเลือกจำนวนเงินที่เติมได้แตกต่างกันนะคะ ก็ลองถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ว่าเติมได้ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็ชำระเงินนะคะ กับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ จากนั้นเงินก็จะเข้า Shopee Pay ของคุณค่ะ เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็คือง่ายเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเติมผ่านตู้เติมเงินไม่ว่าจะเป็นบุญเติม เติมดีกระปุก เติมสบาย AJ อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่หน้าตู้นะคะ แล้วก็กดเลือกเติมเงินหรือว่า Wallet นะคะ ที่หน้าตู้เติมเงินนะคะ จากนั้นเลือกที่ Shopee Pay นะคะ จากนั้นให้คุณกดหมายเลขโทรศัพท์ Shopee Pay ของคุณที่ต้องการเติมเงินค่ะ จากนั้นก็เลือก จำนวนเงินที่ต้องการเติมนะคะ ก็ 20 45 90 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ละตู้ที่เขาจะมีเขาจะกำหนดจำนวนเงินให้นะคะ เราก็ดูว่าเขาสามารถเติมได้เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ยืนยันการชำระเงินนะคะ แล้วก็ใส่เงินสดเข้าไปที่ตู้เติมเงินค่ะ พอใส่เงินสดเรียบร้อยนะคะ ถ้าคุณทำถูกขั้นตอนนะคะ เงินก็จะเข้ากระเป๋า Shopee Pay ของคุณทันทีค่ะ ขอหมายเหตุนิดนึงในข้อนี้นะคะ ก็คือไม่สามารถเติมเงินเข้า Shopee Pay ที่ตู้เติมเงินบุญเติมและตู้เติมสบายนะคะ หน้า 7-Eleven ได้ทุกสาขานะคะ หมายถึงว่าไม่สามารถเติมที่หน้าเซเว่นนะคะ 2 ตู้นี้ไม่สามารถเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามนะคะ แต่ที่อื่นที่แบบว่าอยู่จุดบริการอื่นอย่างเงี้ยสามารถทำได้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเติมเงินในช่องทางต่างๆ เข้ากระเป๋า Shopee Pay นะคะ เห็นไหมคะว่าจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ละช่องทางเนาะ ใครสะดวกเติมช่องทางไหนจะตัดผ่านบัตรนะคะ หรือว่าจะเติมผ่านเคาน์เตอร์อะไรต่างๆนะคะ iBanking หรือว่าเป็น Mobile Banking แบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ เติมได้ง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้เราจะไปดูนะคะ วิธีการซื้อสินค้าแล้วก็ชำระผ่าน Shopee Pay กันค่ะ มีงบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปไปช้อปปิ้งกันค่ะ มาค่ะ เมื่อเราอยู่หน้าแอปพลิเคชัน Shopee แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกสินค้าที่เราสนใจได้เลยนะคะ ว่าเราสนใจแบบไหนนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ทั้ง Flash Sale นะคะ สินค้าต่างๆนะคะ ที่เราสนใจนะคะ ก็สามารถไปเลือกดูที่หมวดหมู่ต่างๆ ที่เคยทำคลิปไปได้เลยนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเราตั้งใจแล้วว่าเราจะชำระผ่านทางช่องทางของ Shopee Pay นะคะ ให้เราอยู่ที่หน้าแรกก่อนนะคะ แล้วเราเลื่อนไปค่ะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ Shopee Pay แจกโค้ดเพิ่มนะคะ กดเข้าไปดูค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะ ถ้าเราเก็บให้ทันนะคะ คือเขาจะมีช่วงเวลาบอกอยู่นะคะว่าเขาให้ตอนไหนแบบนี้นะคะ ส่วนลด 90% โค้ดส่งฟรีแบบนี้นะคะ ต้องใช้ได้เท่าไหร่ขั้นต่ำ 49 บาทนะคะ ลดค่าจัดส่งลง 40 บาทแบบนี้นะคะ เงื่อนไขเขาก็จะมีให้นะคะ ซึ่ง Shopee Pay เขาก็จะมีดีลต่างๆ หรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆให้แบบนี้ อาจจะเป็นรายวันหรือว่ารายเป็นรอบๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ติดตามเข้าไปก่อนนะคะ ถ้าเก็บทันนะคะ พวกโค้ดส่วนลดหรือว่าอะไรต่างๆ ก็จะยิ่งทำให้เรานะคะช้อปปิ้งได้ประหยัดนะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ กดกลับนะคะ มาหน้าแรกทุกคนก็เลือกสินค้าที่อยากจะซื้อได้เลยนะคะ วันนี้เราสนใจทุเรียนทอดนะคะ แล้วก็จะดูว่าเอ๊ะร้านไหนยังไงนะคะ สมมติว่าเราได้สินค้าที่เราต้องการนะคะ เราก็ เพิ่มลงรถเข็นได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปดูที่รถเข็นของเราค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรามาดูที่รถเข็นของเรานะคะ แล้วก็กดเลือกไปที่สินค้านะคะ เราจะทำการจ่ายเงินแล้วนะ แบบนี้นะคะ ทีนี้โค้ดส่วนลดของ Shopee ค่ะ ถ้าใครที่ไปเมื่อกี้แล้วกดทันต่างๆนะคะ ลองกดไปดูเนาะ อันนี้เราก็เห็นไหมคะ เรากดทันก็คือมีโค้ดส่วนลดนะคะ Shopee Pay เห็นไหมคะ แบบนี้เราก็กดตกลงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครมี Shopee Coin นะคะ ซึ่งปกติเนี่ย Coin ก็จะได้จากการที่เราซื้อสินค้าบางตัว แล้วชำระผ่าน Shopee Pay นี่แหละค่ะ เขาก็จะให้ Coin คืนกลับมานะคะ Coin ดียังไงเขาก็จะใช้เป็นส่วนลดแบบนี้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ลดไป 49 บาทเลยนะคะ แบบนี้กดกลับแบบนี้ แล้วก็กดที่คำว่าชำระเงินนะคะ เขาก็จะขึ้นมาบอกว่าไม่สามารถใช้โค้ดส่งฟรีได้กับการชำระเงินนี้ ทำไมล่ะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกวิธีการชำระเงินนั่นเองค่ะ ให้เรากดเลื่อนขึ้นไปสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ นี่นะคะ Shopee Pay เนี่ยเขาจะมีอยู่2แบบ อย่างที่แบบแรกก็คือที่เราสอนทุกคนเติมเงินไปก็คือเติมเงินเพื่อเอาไปไว้ใน Shopee Pay ก็คือเอาไปไว้ในกระเป๋าของเราก่อนนะคะ ถ้าใครมีเงินอยู่ตรงนี้เราก็สามารถเลือกกดแล้วก็ยืนยันการจ่ายเงินได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีเงินในตรงนี้ก็สามารถกดเติมเงินอย่างที่เราสอนไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มบัญชีเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบที่เราเพิ่มธนาคารไทยพาณิชย์เข้าไปแบบนี้ นะคะ ก็คือการ ให้เขาตัดผ่านบัญชีผ่าน Shopee Pay แบบนี้ก็เรียกว่า Shopee Pay เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณต้องเพิ่มบัญชีตรงนี้นะ ก็คือ Add New Wallet Link Bank Account แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกธนาคารใส่รหัส แล้วก็เลือกธนาคาร แล้วก็กรอกเหมือนที่เราสอนตอนเติมเงินไปเหมือนกันเลยนะคะ ใส่หมายเลขพาสปอร์ตอะไรเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เราเพิ่มไว้แล้วเนาะ เราก็จะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้ากระเป๋าตังค์เรามีเงินแล้วก็เลือกกดแบบนี้ แต่ถ้าเราจะเลือกตัดผ่านบัญชี ซึ่งปกติส่วนตัวนะคะ เราก็จะเลือกตัดผ่านบัญชีเพราะว่าเราสะดวกนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในช่องทาง Shopee Pay เหมือนกัน ก็ได้รับสิทธิพิเศษ สมมุติว่าเราเลือกกด ตัดผ่านบัญชีแบบนี้ แล้วก็กดยืนยันนะคะ เรียบร้อยทุกคนเห็นไหมคะว่าโค้ดส่งฟรีเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนเขาบอกว่าใช้โค้ดส่งฟรีแล้วนะคะ ก็เป็นที่อยู่นะคะทุกคน บอกทุกครั้งเลยว่าที่อยู่เราเนี่ยตรวจสอบให้ดีนะคะ ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็กดไปที่แก้ไขได้นะคะ แล้วก็ค่อยกดกลับมา แต่ถ้าถูกต้องแล้วก็ลองเลือกดูนะคะ เห็นไหมคะว่าโค้ดส่งฟรีคือเมื่อกี้เขาบอกว่าลดค่าจัดส่ง 40 บาท จาก 45 เหลือแค่ 5 บาทนะคะ จะได้รับสินค้าเมื่อ ภายในวันที่ 14-16 กรกฎาคมนะคะ แบบนี้นะ โค้ดShopee Coin เนี่ยค่ะลดได้ 49 บาท เห็นไหมคะ จาก 201 บาทเหลืออยู่ 152 บาทนะคะ โอเคนะคะทุกคน จากนั้นนะคะถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องทางการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่คำว่าสั่งสินค้าได้เลยนะคะ เขานะคะก็จะให้คุณใส่รหัส 6 หลักเพื่อยืนยันการชำระเงินนะคะจำรหัสที่เราตั้งค่ากันตอนต้นคลิปกันได้ใช่ไหมคะพอคุณใส่รหัสเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการสั่งซื้อสินค้าจ่ายเงินผ่าน Shopee Pay นะคะ แค่นี้เราก็รอทางร้านเขาส่งสินค้ามาให้เรานะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยนะคะ คือง่ายทั้งแบบว่าถ้าคุณเติมเงินไว้แล้ว คุณก็สามารถกดเลือกแล้วก็ยืนยันสั่งสินค้าใส่รหัสแค่นี้จบนะคะ หรือว่าจะเลือกตัดผ่านบัญชี ต้องเป็นบัญชีที่ผูกเข้ากับ Shopee Pay ก่อนนะคะทุกคนนั่นแหละ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าการช้อปปิ้งนี่คือง่ายมากๆ ผ่านช่องทางนี้รวมถึงจะได้สิทธิพิเศษต่างๆด้วยนะคะ ให้เราลองไปดูหน้าแรกก่อนเนาะว่าเขามีอะไรให้บ้างนะคะ โค้ดอะไรก็เก็บมาให้หมดค่ะ เผื่อว่าได้ใช้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราประหยัดมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปหน้ามีอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ
เป็นไงครับ Shopee Pay น่าจะรู้กันแล้วนะครับ สมัครก็ง่าย เติมเงินก็ง่าย จ่ายก็ง่ายใช่ไหมฮะแต่ถึงแม้ว่าเราจ่ายเงินกันนะครับ เราก็ต้องจ่ายแล้วต้องได้ของที่ราคาถูกและคุณภาพดีนะครับสำหรับคลิปชุดเนี่ยก็ยังมีหลายๆตอนนะครับที่จะออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะได้เทคนิคการซื้อของบน Shopee เรื่อยๆนะครับก็สามารถกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปเยอะแยะมากมายนะครับที่สอนฟรีๆแบบนี้ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่เขาอยากจะรู้จัก Shopee Pay มากขึ้น หรือเขาอยากจะซื้อของบน Shopee มากขึ้นครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ